เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม
I didn't take you seriously before,
Metro Last Light นะครับใน
but Hunter,
ตอนที่สิบหกนี้นะครับ
he read you right from the start.
ก็หายไปนานเลยนะครับจากที่ผมไปดู
He put his trust in you.
ย้อนไปดูคลิปเก่าครับ
It took me time. I didn't understand until I saw you in action,
ก็ เว้นไว้ประมาณสามเดือนนะครับ
and I almost got you killed.
เว้นไปได้ยังไงวะ โอเค ก็จะรีบกลับมา
You don't make this easy for me, Artyom.
ทำอันนี้ให้เสร็จๆไปนะครับ จะได้
I'll stop for now.
เล่นเกมอื่นบ้างนะครับ
Go on and get ready.
จริงๆ แล้วเกมนี้ผม
The guys are coming soon and we're all going to Oktyabrskaya.
กะว่าจะถ่ายตอนช่วง เอ่อช่วงปีใหม่ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมนะ น่าจะถ่ายได้อยู่ แต่ปัญหามันเกิดอยู่ตรงที่ว่าคอมพิวเตอร์ของผมครับ จอมันเกิดเสียขึ้นมานะ มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะถ่าย เกมออกมาได้ครับคือจริงๆมัน
By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise.
ถ่ายได้ครับ แต่ ขนาดมันจะไม่ใช่
That's a great idea, girlie.
เขาเรียกอะไรอ่ะ ขนาด ไม่ใช่พันแปดสิบ
Help an old man survive these troubled times.
อะ ไม่ใช่พันเก้าร้อย
Buy some guns.
So, what's going on?
ยี่สิบอะไรเงี้ย มันเป็นพัน
Stalker team is on the move.
พันหกอะครับ
Should be here within the hour.
ขนาดมันก็ เลย เดี๋ยวมันจะไม่ดูเหมือนกับคลิปเก่าครับ
Great.
โอเค ตอนนี้จอนี้ผมก็ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วครับ ก็กลับมาเล่นใหม่ครับ ซื้อ ซื้อ <laughs>
Sanya, what's new in the air?
ซื้อหมดเลยนะ
How's the international <laughs> situation?
จริงๆตังค์เราเหลือเฟือมากเลยนะ จะซื้อหมดเลยก็ได้
It's incredible. For ten years, nothing but static.
<laughs> โอเค ครับ
Mines don't
เราซื้อ
Then
care if it's mutant
supply
last month, I
or man.
เออมันกด
got sick
ปุ่มใหม่บ้างครับผมลืมไป
Takes anything down
แล้ว
just like this.
Novas! Somebody flew over
<laughs>
These
there with a
เออ
knives are
plane. A little
ออกก่อน
perfect, made of spring steel.
one. Caused a real commotion.
โอเคกระสุน
Ah, that's old news.
เรามีปืนกลกับปืนลูกซอง
What do you hear from New York and
อัดปืน ลูก
These are
London, huh?
อัดปืนกลรัวๆ
handmade, but are still good enough.
ปืนลูกซองอัดให้ เต็ม
I don't know about London,
ปืนอื่นขาย
but there's this city up north,
ไม่มีไม่มีปืนจะใช้กระสุนได้ยังไง
Porania
A great caliber to use
<laughs> จริงไหม ครับ
There's a nuclear power
against mutants.
โอเคออก
plant.
Bye, man.
Some people survived there.
พวกนี้มัน พูดมากจังเลย
I talked to them. Barbarians were laying siege on them,
อ๋อ ลืม บอกเนื้อเรื่องเลยคราวที่แล้ว
but they still held the fort.
หลายคน จะจำไม่ได้ เรา
You're a great liar, Sanya.
สู้กับ กุ้งยักษ์นะครับอย่าไปฟังพวกมันพูด
<laughs>
นะ
You could write plays about
คราวที่คลิปที่แล้วเราสู้ กับกุ้ง
miserable life.
มังกรยักษ์
They packed them in at the Bolshoi.
ไปนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีพวกทหารกลุ่มฝ่ายเดียวกับเราอะรออยู่นะครับ ก็แน่นอนครับว่าตอนนี้แม็กใหม่ สามารถบรรจุกระสุนได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค ซื้อเลยนะ เรารวย <laughs> ผลจากการอดออมจาก เอ่อ ต้นต้นเกมที่ผ่านมานะ มันดีอย่างนี้นี่เองครับ เลเซอร์ติดตั้งแล้ว ลูกซองไม่ให้เอาเก็บเสียงหรอกนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่ามันจะลด damage หรือเปล่า ที่เลงเอาแบบนี้โอเคแล้ว อันนี้ก็มี scope โอเค ทุกอย่างพร้อม เนื้อเรื่องก็คือ คราวที่แล้วเราสู้กับกุ้งมังกรไปครับ เราก็มาเจอเนี่ยทหาร
Have you ever been to the catacombs?
พวกเดียวกับเรานะ
Only once. Really old church catacombs.
ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ
No idea how old they
ใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูเอาแล้วกัน <laughs> ตอนที่สิบห้า
They even survived the nuclear bombs.
นะ
Some people from the church hid here during the war, but
อ๋อแล้วก็ ลืมบอกไป อีกอย่างครับว่า ผมเปลี่ยน channel
they just...
เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยน channel เปลี่ยนชื่อ channel แล้วนะครับ
they just disappeared. Could have gone to the main metro tunnels or...
บางคนอาจจะยังไม่รู้ เห็นมีคนติดตามเยอะเหลือเกิน
Well, people say things, you know?
นะ โอเคครับ
You mean the Big Mama?
จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันเอาใครมาเคาะ ประตู
Who might that be?
ที่ผมกำลังโปรโมท
Wow,
channel ตัวเองอยู่เนี่ย
our guys are fast. Check it out, just in case.
เปลี่ยน channel เป็นชื่อ
Password!
REDRABBIT แล้วนะครับ
Block!
แต่ชื่อเก่า
That's an old one.
I know that voice.
วอเตอร์สกาเลตมันมันจะยาวเกินไป
Shit, I can't place it. Wait a minute.
มีคนมาเคาะรหัส
Could it be Lesnitsky?
อะไรอ่ะ อุ้ย เออมามาเก้าเลยเหรอ โอ้เราเข้ามาสู่ในเรื่องกันบ้างดีกว่าครับ โอ้ยิงกันใหญ่เลย แสดงว่าฝ่ายศัตรูเจอที่มั่นเราแล้วแน่นอน โอ้โห ถีบเลยเหรอ
You damn traitor!
อ่า
Anna, what a surprise!
รู้สึกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะเป็น
I'm no traitor. I never served you in the first place.
เอ่อ เหมือนจะอยู่เหมือน เหมือนจะเป็นทหาร ฝ่าย เราอะแต่เหมือนมันทรยศอะไรทำนองนี้
We'll take this one back. That's it. Move!
ไปช่วยฝั่ง ฝั่งพวก Red Light แทน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> เพราะว่าไม่เล่นนานแล้ว ในเรื่องผมก็ลืมๆก่อนอื่นเราก็ต้องตามหา Anna ครับ เป็นนางเอกทั้งที่ต้องตามหา เหตุการณ์ควบคุมเหมือนเดิมนะ เล่นระดับ hardcore แบบ Ranger เอ้ย เล่น Ranger แบบ hardcore คือไม่มีอะไรบอกเลยนะ ใช้สัญชาตญาณตัวเองล้วนๆ แล้วจะเปิดไฟไง ลืมละ อ๋อ ตัว วี นะ ผมไปตั้งไว้ ตั้งเองแล้วก็ลืมเอง เฮ้ยหนู กระสุนเก็บไม่ได้เก็บแล้ว เพราะว่ากระสุนเต็มแล้วนะ เราเก็บไม่ได้ บรรยากาศหลอนมาก อุ้ย อ๋อ มันขึ้นแฟลชเขียวๆเมื่อกี้คือเราจะใช้ไฟ เขาเรียกว่าไง ใช้ไฟฉายไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่ไฟแช็กนะ ทรมานตัวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เสียงเหมือนมันจะมีแมงมุม จะเจออะไรบ้างผมก็ไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อ ค่อยๆไปครับ โอ้โห จุดไฟก่อน อืม อย่างนั้นแหละ เฮ้ย อย่าทำหล่อนดิ ไม่เอานะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ยิ่งเป็นคนขวัญอ่อนอยู่ อืมหืม แล้วศพก็หายไปครับ เมื่อกี้ใครเห็นไหมครับ ไม่เห็นย้อนกลับไปดูนะ <laughs> อุ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่ผมเล่น Metro หรือว่าผมเล่น เกมสยองขวัญอยู่วะเนี่ย ผมเริ่มจะสับสนไปหมดแล้ว โอเค เราเจอลิฟต์แล้วครับ โอ้เสียง โอเคขึ้นครับ อืม เราก็ลงไปชั้นใต้ดินนะ ลงไปข้างล่าง จะมีอะไรรออยู่ไหม อย่าเลยนะ โอ้โห มันมีแน่นอนครับ เสียงแบบนี้ มาแล้ว นรกมาเยือนแล้ว ไหน โอ้โห โอ้โห นั่นไง อืม ยิงเลย เดี๋ยวนะ อืม ยิง กอกอัด ใส่กระสุน โอเค เดี๋ยวนี้มาแล้ว อืม พยายามยิงให้โดนหัวเข้าไว้อะจะได้ทีเดียว ไหน มาอีกไหม อืม อุ๊ย ไม่ตาย อือหือ ใส่กระสุนเร็ว ไม่มีบอกด้วยนะว่ากระสุนเหลือกี่นัดนะ ต้องประมาณเอา มันใส่ได้หกนัด นี่เนี่ยหนึ่ง เห็นไหม เฮ้ย โอ๊ย อย่า เฮ้ย ยิง อุ๊ย อือหือ อืม ล่วงแล้ว อุ๊ย อย่าจับ อย่า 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 นี่อ่ะ ไปเลย โอ้ เมื่อกี้นี้เราต้องกด เขาเรียกอะไร กด action คือกดปุ่ม E รัวๆด้วยนะ ไม่งั้นเราตกลงไปแน่นอนครับ เอาง่ายๆคือมันไม่มีอะไรบอกเลย เราต้อง เราต้องเล่นจากระดับง่ายๆมาก่อนนะ เราถึงจะรู้ว่าตรงนี้มันต้องกดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าผมเจอ cutscene ผมกดรัวๆไว้ก่อน เพราะผมเองก็จำไม่ได้นะ ง่ายๆ อ๋อไปละ ดีดีดี ผมจะเก็บกระสุนละ โอเคครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นระดับง่ายเนี่ยมันจะมีเป็นสัญลักษณ์ไอคอนบอกนะว่า เออ ตรงนี้เป็น item นะ เก็บได้อะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีบอกครับ Common sense ล้วนๆ ค่อยๆไปครับ อื้อหือ ฟังจากเสียงฝีเท้าแล้ว น่าจะเป็นตัวใหญ่ นี่ครับ โอ้มัน โอ้โห มีกี่ตัววะน่ะ เราจะไม่เข้าไปครับ แน่นอนครับว่าเราจะไม่เข้าไป หมดยัง อ่ะ ยังไม่หมด มีหลอกดาว อ่า หมดแล้วนะ ฟังจากเสียง วิ่งปกติ โอ้โห อ้าว ชิบหายแล้วแม่งได้ยิน ไปเผลอเหยียบกระป๋องให้เมื่อกี้โอ้โหจะ stealth ซะหน่อย แต่ก็ stealth สัตว์ประหลาดไม่ได้อยู่ดีนะ <laughs> อะไรอ่ะ นี่นี่ศพ เหรอ โอ้ยหืม ไอ้บ้า <laughs> ตกตกอกตกใจหมด ไปดีกว่าครับ <laughs> เราไม่อยากอยู่นานนะ อย่าทำหล่อนดิ กลัวนะเว้ย โอ้แมงมุม ผมเป็นคนหวั่นไหวอะ <laughs> อย่านะ โหศพ ใช่ศพเมื่อกี้ที่เรานั่นปะวะ เสียงเหมือนมีใครคุยกัน <laughs> ตกลงนี้มันเกมอะไรครับเนี่ย <laughs> ผมยังสับสนอยู่ เออผมลืมแล้วก็ไปทางไหนครับ ไม่เป็นไรครับ เรามี navigator ช่วยนะ อ๋อนี่มันก็ทางเดิมเลยนี่ แต่เราแค่ไปเดินวนนะ ตามนี้นะครับ เอาแล้ว ไปแล้ว อย่านะ อย่า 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 ไม่เอา ไม่เอา เราจะอยู่ที่แคบ หมดยัง หมดนะ โอเค เดี๋ยวเสียวเหมือนกันนะเนี่ย กลัวตาย อืม เก็บกระสุน เก็บให้หมด กด E รัวเลยนะ ผมมีเงาด้วยโหเพิ่งเคยเห็นเงาตัวเองเป็นครั้งแรก <laughs> ภูมิใจอะไรเนี่ย เรามาหมุนกันโอ้ย หมุนดิ หมุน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 ใจเย็นใจเย็น หมุนก็ โหนี่ถ้าเรามาหมุนตั้งแต่เมื่อกี้นี่แล้วลองโดนตบไม่ยั้ง โดนตบหัวหลุดแน่เลย โอเค อุ้ย ค้างคาว เราต้องเจอแบ็กแมนในเร็วๆนี้แน่ ทุย ไม่ใช่ละ ไปครับ ดึง มีเหล็กไหม โอ้ แล้วลงล่างหรือเปล่า <laughs> ลง ลงนะ โอเค นั่นไง สองตัวครับ เปลี่ยนเป็นมีดแป๊บ แล้วทำไมมันมีตัว ห้อยบนหลังคาด้วยครับ จริงๆเราไม่ฆ่ามันเราผ่านไปก็ได้นะ แต่ผมว่าเก็บเพื่อความสบายใจดีกว่านะ อันดับแรกเลยก็ตัวนี้นะครับ เก็บมัน ถ้าเก็บมันเงียบๆมันจะไม่รู้ตัวนะ เก็บไม่มีของ เราแพ้จำนวนมันนะมันเป็นปิดมันเป็นปีศาจแล้วมันก็มีหลายตัวด้วยเราแพ้จำนวนมันแน่นอน เราจะปาใส่ตัวนั้นจะปาถึงปะวะ เอาไม่ลองไม่รู้ อ่ะ อืมโอ้ยถึงด้วย ตกลงไป ไม่รู้นะโอเคไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> ดีละ ไปแล้วครับ ไม่ยุ่งละไปละ อย่ามานะ มีปะเนี่ย ต้องค่อยๆครับ อ่านั่นไง เจอแล้วหนึ่งตัวหนึ่งสองเมื่อกี้สามตัวนะครับที่เห็น โอเคงั้นเราจะเริ่มปาไอตัวหลังก่อน อืม โอเคครับถ้าปลามันครบสามตัวผมว่ายากนะเนี่ย ลองดูไหมลองดูครับ ชีวิตมันต้องเกิดการทดลองครับมันถึงจะเป็นประสบการณ์และการเรียนรู้ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยอืม อืม อืม แหมมันรู้ตัว <laughs> แต่ก็ไม่ทันซะแล้วอะเพื่อนมันตายหมดแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยยังมีอีกตัวแล้ว โหเอาซะตกใจ โหมันมีอีกตัวด้วยครับ เออถ้าที่ผมจำไม่ผิดตรงนี้เรารู้สึกว่าเราต้อง Survivor นะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นระเบิดกับดัก ไว้ติดตั้งนะครับ อ่า ไม่ให้มัน เราจะได้แบบ มีเวลาในการหนีด้วยครับ อีกอย่างคือตรงนี้พื้นที่แคบมากปักตรงนี้แล้วกัน พยายามปักตรงทางที่มันเป็น ตอกซอกซอย ปักให้หมดอ่ะมันมีห้าอันปักให้หมดผมปักไปกี่อันแล้ววะหนึ่งสองอันนู้นน่าจะสอง น่าจะเหลืออีกอันหนึ่ง ตรงทางโล่งๆแล้วกันเผื่อมันจะโง่เดินมาเหยียบ <laughs> โอเคครบแล้วนะครับนี้เราถือลูกซองเอาไว้ reload โอเค reload พร้อมแล้ว อ่า แหมเมื่อกี้ไม่ได้เก็บหรือไงวะ <laughs> ต้องเล็งด้วย โอเคครับ เอาละทีนี้ งานยากมาถึงแล้วเนื่องจากไม่ได้เล่นนาน มาแล้ว อือหือตรงนี้เลยนะ อือหือ มันมันโดนระเบิดรัวจังวะ เฮ้ย ตอนนี้ผมวิ่งวิ่งวนแล้วเนี่ยไม่ไม่รู้มันอยู่ไหนบ้าง อย่า เอ้ยวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ ไม่เอาไม่เอา มายังยังไม่มา ยิง อัดกระสุน ยิงให้มันสะดุดแล้วเราก็หนียิงมันสะดุด ไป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 เลยระเบิดอีกลูกนึง หาไม่เจอ หาไม่เจอชิบหายแล้วมาแล้ว อืม วิ่ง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  ไหนมายังใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว ตัวอยู่ไหนวะอือหืออือหือ โดนระเบิด ใส่กระสุน หมดยัง หมดนะ โอเค โอ้ยตื่นเต้นชิบหาย <laughs> โอ้ โคตรลุ้นเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะเอาเมื่อกี้ลงมาข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบนอีกแล้วนะสงสัยจะเป็นทางเชื่อมกันนะระหว่างโบสถ์กับที่ไหนสักที่หนึ่ง คิดว่านะ <laughs> เพราะผมก็เล่นนานแล้วลืมลืมหมดเลยนะลืมแบบหมดเปลือก โอเคครับ เราก็ขึ้นไปข้างบน รู้สึกว่ามันจะมาทำ เหมือนเป็นเหมืองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะ แต่รู้ผมออกแล้วครับ อ่าแฟลชใช้ได้แล้วนะโอ้กระพริบซะน่ากลัวเลย ใจเย็นสิไอ้น้อง โอเคเก็บให้หมด นายตายแล้วนายคงไม่ต้องใช้มัน จะมีอะไรมาไหมอุ้ยอะไรอะเอ้ยเอ้ยอื้อหือ อะไรวะเนี่ยโอ้ยเอาเอาล่วงล่วงล่วงใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอย่านะอย่าโอ้ยอือหือ เออ เราก็ล่วงมากับมัน โอ้เรามาเจอไอ้แรดเอ้ยอย่า อย่าไม่เอา เราไม่ชอบแรด นี่ ยิงยิง เฮ้ยอือหือ วิ่ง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 หลอกดาวมัน เอามึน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  มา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 วิ่งอุ้ยแม่งดักหน้า <laughs> โหจะวิ่งหลอกมันซะหน่อย วิ่ง ที่ไหนวะ อุ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่า เอ้ยอ่ะ อือหือ วิ่งอัดกำแพงเลย มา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  วิ่ง <laughs> โอ้โห เฮ้ย เอาอีกแล้ว อ่า เป็นไร เป็นไร โอ้ยอย่าอย่าอย่า อือหือ ทะลุเลย ทะลุไปเลย นี่ครับ อืม เก็บ เจอหีบนั่นไง สมบัติชัดๆ อ้าว เผาไม่ได้เหรอ โอ้ อุตส่าห์เปิดไฟ ไม่ ไม่เอา ไม่เปลี่ยน ปืนที่เราใช้เนี่ย ดีสุดแล้วครับ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นระเบิดไฟไว้ก่อนนะ เฮ้ย นั่นมัน โอ้โห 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 มีตัวเล็กด้วย เวแล้ว อืม อืม เคลียร์ตัวเล็กก่อน มีตัวเล็กไหม ตัวเล็ก ไอตัวเล็ก ตัวเล็ก มีอีกไหม เดี๋ยวมันจะมาตลบหลังเราทีหลัง มันจะลำบาก ไหนไหนไหน วิ่งวนอย่างเดียวเลยเนี่ย อุ้ย อือหือ สัมผัสได้ครับ เสียงนี่ไล่มาเลย ตัวเล็กมี น่าจะมีตัวเดียวมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมผมเห็นเหมือนเสียงมันมีสองอัน นั่นไง ว่าแล้ว ที่เลยไม่เคยผิด มา อุ้ย อือหือ อือหือ มันหนักแน่น อ่ะ ทีนี้ก็เหลือไอ้ตัวใหญ่ครับ ยิงแม่งเลย สะดุด สะดุด มา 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 ล่อมันให้ชนเสาเนี่ยมา damage จะได้เยอะหน่อย เปี้ยงเอาให้ โอ้โห เป็นไงล่ะ วิ่งมั่วเลย <laughs> รู้สึกสะใจ ได้แกล้งแรด แรด อุ้ย ไม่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  อุ้ย โห ไปด่ามันไม่ได้เลย อะไรวะ มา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  มามามา นี่ยิงล่อ อ่า วิ่งมาเนี่ย วิ่งมา วิ่งมาแล้ว อือหือ แม่งถล่มหมดทุกอย่าง มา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  reload กระสุนก่อน reload ต่อหน้าด้วย <laughs> มานี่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  ชนเสานี้ ชนเสานี้ นั่นแหละ อือหือ โอ้โห เสาไม่พังด้วย <laughs> เสาแม่งเหนียวอ่ะ อุ้ย แม่งพังแล้ว <laughs> นี่นี่นี่ เสานี้ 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 ไหนวะ อุ้ย อือหือ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แป๊บนึง คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม <laughs> ไอตัวเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันวิ่งออกมาก่อน วิ่ง เนี่ยเห็นไหม ตัวเล็กมันเกาะอยู่ <laughs> เป็นเหมือนแรดแม่ลูกอ่อน <laughs> มามามาสาวนี้สาวนี้ เออ ช่างมัน เราไม่ยิงมันดีกว่า มันไม่มาทำอะไรเราก็ดีแล้ว เปิดกระสุน อุ้ย อุ้ย เต็มเต็ม โอ้ย น่าจะแดงแล้ว <laughs> โดนควิดไปหลายต่ออยู่ โป้งให้ เป็นไงล่ะ มึน ชนชน นั่นแหละ รีโหลด อยู่ไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันคำราม ไม่ไม่เอา ไม่เอา ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิ โอ้โห สัมผัสได้ว่ามันอยู่ข้างหลังเราครับ นี่ อุ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  หายแล้ว น้ำใต้ดินพุ่งออกมาแล้ว เว้ยแล้ว ท่วมแน่ ท่วมแน่แน่ ท่วมแน่ โอ้ย เออ โอ้ เออ